สวัสดีค่ะ ชื่อ Benjawan Todseng นะคะ ปัจจุบันปฏิบัติงานเป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลสุโขทัย ที่หน่วยเคมีบำบัดมะเร็งนารีเวชโรงพยาบาลสุโขทัยนะคะ ให้บริการกับผู้ป่วยผู้หญิงที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งทางนารีเวชและแพทย์ได้เลือกวิธีการรักษาคือการให้ยาเคมีบำบัดนะคะ ซึ่งข้อดีและข้อเสียของการได้รับยาเคมีบำบัดจะมีดังต่อไปนี้นะคะ ข้อดีก็คือยาจะเข้าไปทำลายเนื้อร้ายหรือก้อนมะเร็ง ส่วนข้อเสียในระหว่างที่เราได้รับยาเคมีบำบัด เราอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ ซึ่งในครั้งนี้นะคะก็จะพูดถึงภาวะภูมิไวเกิน ซึ่งมีระดับความรุนแรงถึง 5 ระดับ ระดับที่มีความรุนแรงที่สุดก็คืออาจจะทำให้ผู้ป่วยถึงแก่ชีวิตได้นะคะ ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วย ทางทีมพยาบาลเราได้พัฒนาแนวปฏิบัติการพยาบาล เพื่อลดภาวะภูมิไวเกิน ในผู้ป่วยมะเร็งนารีเวชที่ได้รับยากลุ่มแพคลิแทเซลและคาร์โบพลาตินนะคะ เราไปชมกันค่ะ
กระบวนการในการจัดการภาวะภูมิไวเกิน เริ่มที่ 1. การซักประวัติผู้ป่วยเกี่ยวกับการแพ้ยาหรือสารเคมีต่างๆ 2. การจัดเตรียมอุปกรณ์ตรวจสอบความถูกต้องของยาเคมีบำบัด เพื่อให้ตรงกับแผนการรักษาของแพทย์ 3. ให้ความรู้เกี่ยวกับอาการแพ้ยาหรือการเกิดภาวะภูมิไวเกิน ในขณะที่ได้รับยาเคมีบำบัด อาการของอาการภูมิไวเกิน เช่น ปวดท้อง คลื่นไส้อาเจียน เจ็บแน่นหน้าอก หรือหมดสติ การจัดเตรียมอุปกรณ์ เช่น กล่องไฮเปอร์เซนต์ รถ Emergency เครื่องให้สารน้ำ มอนิเตอร์ และออกซิเจน กิจกรรมการพยาบาล 1. ประเมินและหาเส้นเลือดที่เหมาะสมในการให้ยาเคมีบำบัด 2. วัดสัญญาณชีพ เพื่อประเมินอาการผู้ป่วยก่อนที่จะรับยาเคมีบำบัด 3. ดูแลให้ได้รับยาเคมีบำบัดตามแผนการรักษาของแพทย์และถูกต้องตามมาตรฐาน 4. ทีมพยาบาลจะเฝ้าติดตามดูแลและประเมินอาการผู้ป่วยอย่างใกล้ชิด เมื่อเกิดภาวะภูมิไวเกิน กิจกรรมการพยาบาลคือ 1. ประเมินระดับการเกิดภาวะภูมิไวเกิน 2. หยุดการให้ยาเคมีบำบัดทางเส้นเลือดทันที 3. เปิดเส้นเลือดเพื่อให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำ จัดให้นอนบนเตียงและวัดสัญญาณชีพ หากพบว่ามีอาการภาวะออกซิเจนต่ำ ดูแลให้ได้รับออกซิเจนแคนนูลา ประเมินสัญญาณชีพ รายงานแพทย์ และดูแลให้ได้รับยาตามแผนการรักษาของแพทย์ต่อไป